ในปัจจุบันการกำจัดขยะมีหลายวิธี เช่น การเผา การฝังกลบ การหมักชีวภาพ เป็นต้น ซึ่งการเผาเป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด บริษัท Evolution Construction ขอนำเสนอเตาเผาขยะ EVO สองพันสิบ ที่มีคุณสมบัติดังนี้ ขนาดเตาเหมาะสมกับปริมาณขยะในชุมชนหรือแหล่งท่องเที่ยว กำจัดขยะมูลฝอยได้ทันวันต่อวัน ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะเงินทุนต่ำ ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงระหว่างการเผา ง่ายต่อการบริหารจัดการ ใช้พื้นที่น้อย ใช้งานง่าย ปลอดภัยกับผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งต่างจากการเผาขยะในที่เปิดแบบทั่วๆไป ที่เป็นการสร้างมลภาวะในอากาศ การกำจัดขยะด้วยวิธีการใดก็ตาม เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ต้องเริ่มจากการคัดแยกขยะและเตรียมขยะให้เหมาะสมกับวิธีการนั้นๆ ดังนั้นขั้นตอนแรกคือการคัดแยกและเตรียมขยะมูลฝอยสำหรับเผา โดยทั่วไปขยะมูลฝอยแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ ขยะรีไซเคิล ขยะย่อยสลายได้ ขยะมีพิษหรือขยะอันตราย และขยะทั่วไป ซึ่งขยะทั่วไปยังแบ่งเป็นชนิดที่เผาไหม้ และไม่เกิดการเผาไหม้ หนึ่ง ขยะรีไซเคิล หรือวัสดุเหลือใช้ ซึ่งสามารถนำไปขายได้เป็นรายได้กลับเข้าชุมชน เช่น แก้ว กระดาษ พลาสติก โลหะ อลูมิเนียม กระป๋องเครื่องดื่ม เป็นต้น สอง ขยะย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหารทั้งพืชผักและเนื้อสัตว์ ที่เหลือจากการรับประทาน เปลือกผลไม้ ใบไม้ เป็นต้น ขยะเหล่านี้เน่าเสียและย่อยสลายเร็ว เหมาะสำหรับนำไปหมักทำปุ๋ย สาม ขยะมีพิษหรือขยะอันตราย ซึ่งมีองค์ประกอบหรือปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ ได้แก่ วัตถุไวไฟ วัตถุระเบิด วัตถุที่ทำให้เกิดโรค วัตถุกัมมันตรังสี วัตถุที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง และการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม วัตถุกัดกร่อน จึงต้องเก็บรวบรวมเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น กระป๋องยาฆ่าแมลง กระป๋องสเปรย์ แบตเตอรี่ หลอดฟลูออเรสเซนต์ ถ่านไฟฉาย โทรศัพท์เคลื่อนที่ เป็นต้น สี่ ขยะทั่วไป เป็นขยะที่ย่อยสลายยากและไม่คุ้มค่าสำหรับการนำไปรีไซเคิล ซึ่งยังแบ่งออกเป็นขยะที่เผาไหม้ได้ และไม่เกิดการเผาไหม้ ขยะทั่วไปที่เผาไหม้ได้ เช่น ซองบะหมี่สำเร็จรูป เปลือกลูกอม ถุงขนม ถุงพลาสติก โฟมหรือฟอยล์เปื้อนเศษอาหาร เป็นต้น ขยะประเภทนี้เองที่เหมาะสำหรับการเผา ขยะทั่วไปที่ไม่เกิดการเผาไหม้ เช่น เศษวัสดุก่อสร้าง ปูนซีเมนต์ ซึ่งควรคัดแยกออก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระหว่างการเผา จากขั้นตอนการคัดแยกขยะ ควรเตรียมขยะแห้ง เช่น เศษกิ่งไม้ ใบไม้แห้ง เศษถุงพลาสติก เศษกระดาษ ไว้สำหรับเผาตอนเริ่มจุดเตา ประมาณ ห้าถึงสิบ ถุง เพราะจะช่วยเพิ่มอุณหภูมิภายในเตาให้สูงขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ก่อนจะเริ่มทำการเผาทุกครั้ง ควรตรวจสอบสภาพเตาเผาว่าไม่มีการแตกร้าว ไม่มีน้ำขังภายในเตา ทดลองเปิดปิดประตูทุกบาน ทั้งแบบบานพับและรางเลื่อน ว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติ ตรวจช่องอากาศและฝาปิดด้านข้างเตาว่าไม่มีจุดใดอุดตัน เมื่อตรวจสอบแล้วว่าเตาเผาอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน จึงเริ่มขั้นตอนการเผาดังต่อไปนี้ ลำดับแรก โกยเศษวัสดุตกค้างจากช่องตะแกรงด้านหน้าเตา ลำดับที่สอง โกยขี้เถ้าออกจากช่องโกยขี้เถ้าด้านหน้าเตา ลำดับที่สาม โกยขี้เถ้าออกจากช่องโกยขี้เถ้าละเอียดซึ่งอยู่ด้านหลังเตา และปิดประตูช่องโกยขี้เถ้าทั้งสองบานให้เรียบร้อย ใส่ขยะแห้งหรือเศษไม้แห้งที่เตรียมไว้สำหรับจุดเตา ห้าถึงสิบ ถุงลงในห้องเผา และเริ่มจุดไฟที่ขยะ จากนั้นปิดประตูช่องใส่ขยะ สังเกตเปลวไฟจากช่องดูเปลวไฟด้านหลังเตา เมื่อไฟลุกเกิดการเผาไหม้ดีแล้ว ให้เริ่มทยอยใส่ขยะแห้งที่เตรียมไว้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มอุณหภูมิภายในเตา เมื่อความร้อนภายในเตาสูงประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน องศาเซลเซียส สังเกตได้จากผนังเตาด้านในเป็นสีขาว จึงเริ่มทยอยใส่ขยะที่มีความชื้นหรือขยะเปียกสลับกับขยะแห้ง โดยต้องปิดประตูบานเลื่อนช่องใส่ขยะทุกครั้งเมื่อใส่ขยะเข้าไปแล้ว เทคนิคในการเผาขยะ หนึ่ง ในระหว่างนี้ขยะจะถูกเผาไหม้อย่างรวดเร็ว จึงต้องใส่ขยะให้ต่อเนื่อง เพื่อให้ทันกับการเผาไหม้ โดยประมาณได้จากระดับขยะภายในห้องเผาไหม้ควรอยู่ในระดับปากเตา สอง สภาพระยะภายในเตาควรกองเป็นรูปโค้งนูนกลาง หรือลาดเอียงจากปากเตาลงไปด้านหลัง และระวังอย่าให้ขยะชิดผนังด้านหลังมากเกินไป เพราะจะทำให้เกิดการเผาไหม้ได้ไม่ดี สาม เตาเผาขยะ EVO สองพันสิบ ไม่จำเป็นต้องใช้พัดลมหรือเครื่องอัดอากาศ เนื่องจากออกแบบให้อากาศจากภายนอกไหลเข้ามาภายในเตาได้อย่างอัตโนมัติ ขณะทำการเผา ผู้ปฏิบัติงานสามารถปรับปริมาณลมที่ช่องลมด้านหน้าและด้านข้างให้เหมาะสมได้ เพื่อให้เกิดการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ รวมถึงเข้าไปในห้องเผาไหม้ที่สองเพื่อกำจัดเขม่า ควัน กลิ่น เหลือเพียงลมร้อนที่ปล่อยออกจากปล่องควัน ซึ่งไม่มีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม และการหมั่นเขี่ยขี้เถ้าที่ตะแกรงและตักขี้เถ้าที่ก้นเตาออก จะช่วยให้อากาศผ่านขึ้นไปได้โดยสะดวกอีกทางหนึ่ง อาจเปิดใช้ช่องลมด้านหน้า ใช้เปิดเพื่อเร่งเปลวไฟภายในเตา แต่ไม่ควรเปิดค้างไว้ เพราะจะทำให้เตาสูญเสียความร้อน ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดควัน เมื่อเกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ปล่องจะไม่มีควัน มีแต่ไอความร้อนที่ถูกระบายออกไปเท่านั้น การเผาขยะด้วยเตาเผา EVO สองพันสิบ จึงเป็นวิธีการกำจัดขยะมูลฝอยในชุมชน และแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัด และเป็นมิตรกับชุมชนและสิ่งแวดล้อม